นี่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เหมือนในฝันนะฮะ ที่ว่าผมฝันแล้วไปพบหลวงปู่สวงแล้ว ท่านให้เขา คนพาผมเดินชมบ้านชมเมืองนะฮะ ชม มากครับ เดี๋ยวท่านจะว่าเอ๊ะทำไมฝันนั่นผมฝัน 30 กว่านาทีฮะ แล้วก็ไปในหลายสถานที่ แล้วก็มีคนพาผมไปอย่างนี้ครับเหมือนในภาพนี่นะฮะ อันนี้ ข้างหน้านั่นกันน้องดำนะฮะ ผู้ที่คอยดูแลรับใช้หลวงปู่ชมอายุ103 ปี แล้วก็พี่หนู ผมก็ร่างที่3พอดี อันนี้กำลังไปชม หน้าผาที่ว่าหลวงปู่สวงท่านเคยมาอยู่นะฮะ ซึ่งอยู่ในป่าเจ้าแวะ เขตขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อุ้ยเกือบหลง อ๋อ เป็นฐานพรานสมัยเขมรแดง
รอยบังเกอร์อะไรยังอยู่นะ
อ๋อ
เขมรแดง
แล้วนี่ไอ้เสานี่อะไรนี่
ของทหารถังน้ำครับแต่ลมแรงพัดถังมาเลยไม่ได้ใช้
อ๋อของใครสร้าง
ของพวกทหารพวกหลวงพ่อนั่นแหละ
อ๋อครับ อ๋อเป็นฐานพรานเก่า สมัยไทยรบกับเขมรนะฮะ ตรงนี้จะอยู่แนว เขาออกทิศใต้เนี่ยเราจะอยู่ตรงข้ามกับเขาพระวิหารนะฮะ โอ้นี่เป็น สถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยอยู่นะตอนนี้เป็นแหล่งน้ำเดียวในเขานี้นะฮะเป็นแหล่งน้ำหยดที่ได้น้ำใช้อยู่นี่เรามาเยี่ยมชมนะน้ำหยดไม่ใช่น้ำซับนะเป็นน้ำหยดนี่คือการต่อน้ำหยดแล้วก็ นำมาใช้นะฮะ ตรงนี้น้ำหยดนี่คือ จำนวนมาก ครับนี่คือแหล่งน้ำหยดนะเขาเรียกน้ำหยด แต่ผมว่าน่าจะไหลเนี่ยไหลเอื่อยนะครับเนี่ยมีรางรับน้ำ อย่างนี้นะรางรับน้ำเนี่ยครับ
เล็กพอใช้
เป็นมาตามซอกหินนะ
ยังไม่มีเวลาเปลี่ยน
น้องดำที่พาเราชมนะบอกว่าน้ำนี้ไม่แห้งนะครับทั้งปี
ตลอดปี
ตลอดปีหน้าฝนก็จะไหลเยอะหน่อยกว่านี้ฮะไหลเยอะกว่านี้2 เท่าตัวแหละครับ อันนี้เป็นวันที่25 ธันวา 2563นะฮะเนี่ยรางเก็บรางอันนี้ครับรางน้ำเนี่ยไหลไปนี่ตามนี่แล้วก็ไหลเข้าท่อเลยนะครับ ไปอ่างเก็บตรงนี้ บ่อเก็บกับ เก็บน้ำหยดนะครับ เนี่ยน้ำหยดที่ไหล ออกมาจากซอกหินนะครับ นี่มีบ่อเก็บ แล้วก็ต่อเอาไปใช้บนวัด ตรงตีนเขานี้เคย เป็นที่ศูนย์อพยพของ นายพลตามอกกัมพูชาได้พาประชาชนอพยพมาสมัยเขมรแดงมาอยู่ที่ตีนเขาจะแวะนี่ครับ จะแวะนี่เป็นภาษาเขมร จาก ชื่อมาจากต้นจะเวีย ภาษาไทยก็เรียกจะแวะเหรอ แปลว่าอะไรต้นจะแวะเนี่ยมันมีภาษาไทยไหม
ภาษาไทยจะแวะ ต้นจะแวะนะครับไทรประดา
อะ
ไทรประดา
ไทรประดา
ครับชื่อแบบบางคนก็ใส่เป็นต้นไทรใหญ่ๆตระกูลไทร